สวัสดีครับนี่คือรายการ NoVaDutygamer นะครับกับ NoVaDuty Need for Speed วันนี้ก็กลับมาเป็นไงครับ กับภาค carbon แล้วก็รถคามาโร่ เอส คู่ใจนะครับ มา นี่อ่าคราวนี้ครับคือสามารถอัพเกินสิบห้าทีได้แล้วเพราะฉะนั้นผมจะยึดสองเกมแดงที่เหลือนี้ แล้วก็แข่งกับบอสทันทีนะฮะ แล้วแค่สกายมาวันหนึ่งนะ มาเรามาแล้วฮะเมื่อกี้ไปดูสกายมาโอเค เดี๋ยวงั้นเราเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาแข่ง speed trap กันต่อนะครับ เออ เราจะจะตำรวจอีกกี่คนกันเรามาลุ้นกันเลยนะฮะ อัพเกิดชาติได้แล้วมันเป็นอะไรที่กิบเคสุดยอดยูเรกา อะไรเนี่ยฮะเก๊กเหรอ โอ้โห โอ้โหมีทีมจูเนอร์กับทีมเอ็กโซติกนะครับ โอเคนะ ใช้เซลล์เดิมครับผม มานะ เอ้ยเดี๋ยวไปดึง ลืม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 สิ่งที่ขาดไม่ได้ When you want ใช่ทำไมวะ โอ้ย แม่งสัตว์ยากตีนะเดินดังดัง บ้านผมมันเหมือนกับว่า ไม่ ไม่ค่อยอะไรผมเล่นเกมแล้วก็แคสเกม แล้วแหละกูไม่แคร์เว้ย ไปเลย อืม a black a black flame ไว้นี่ครับโอ้ What the hell นั่นไงผมช้าโอ้ไม่น่าเลยเมื่อกี้ สูงนี้ อันไหนเหมือนมันเหมือนตูเคยแข่งแล้วนะ
Patrol West, be advised. Uh, reckless driver has
มา ไอ้ตำรวจนี่
nine one one, still on the line.
เฮ้ยหนูว่าเคยแข่งแล้วนี่
Suspect was last seen heading north. Available units to respond.
เอองั้นช่างมันเถอะ
Suspect is driving a black Camaro.
เฮ้ยยังยังยัง แค่ด่านมันเหมือนนั่นเองนะฮะ โอเค โอเคมา ต่อกันเลย เราจะมายึดเขตแดนกันต่อนะครับวันนี้ มา ยึดเขตแดนแล้ว ล็อกเลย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 รู้รู้ฟอร์ดมัสแตงโอ้สุดยอด เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อ อ้าว เฉย เฉย เอ้ย เฉยโซดา โซดา อืออือ มา เดี๋ยวเดินมาแข่งกันต่อนะครับ นี่ไงเนี่ย โอเคแข่งก็ได้กันมา มาไป โอ้โห โอ้โห มา ได้คาเมโลคู่ใจครับ อืม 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 เสียงคนในบ้านนะชอบเดินเสียงดัง ใส่รองเท้าไอ้รองเท้าแตะที่เดินอยู่บ้านเดินเนี่ยแล้วบ้านแม่งก็เป็นกระเบื้องด้วย <coughs> ก็เลย นะครับ แล้วก็ใส่ที่อัพคลิปรัวนะครับว่า อยากจะอัพไปเกินสิบห้านาทีได้ แต่นี้อัพได้แล้วยูฮู สุดยอดมากๆเลย อ่าไปไปไป มา โอ้ ตำรวจอย่ามานะเฮ้ย มาปุ๊บก็ชนเปี้ยงเหมือนไอ้พาร์ทที่แปดนะ แชมโว อืมอ้าว โอ้ ลืมดูสปอยเลอร์ โอ้เซ็งเลยช่างมัน ใส่เงี้ยก็ได้ เท่ดีสุดยอด อืม อืม
Attention District four. We've got multiple complaints about a reckless driver who was last seen southbound.
อืม อืม Attention all, attention all unit
I need a unit to clear and head up that way.
because some uh, some driver is drive fast, drive faster than drive fast drive faster than
Our caller didn't get a good look at the vehicle. We'll try to get that to you shortly.
ฮะ ฮะสมมติว่าไร้ข้อมูลวันนี้ We are not have a description now.
อืม just beautiful มาละ เอาโอ้โห ที เอฟ เค โดนกับเขาด้วย เออเออสองหน้า โดนกับเขาด้วยเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวด้วยนะฮะ ว่าเนี่ยมัน unlock อะไรดีๆ เบรกไทวันโปรแพ็กเกจอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย speed แท็บ ไนตรัสไทวันเรสซิ่งแพ็กเกจโอเคเอานี่ มาเดี๋ยวเราก็จะ มาแข่งกันต่อนะฮะ แซมสันนะครับอยู่อยู่ ตอนที่อยู่ที่อันดับแปดนะเมื่อกี้นี่ไงไอ้นี่แซมสันครับเดี๋ยวลองดูดีๆ ไอ้แซมสันครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นลูกทีมเรานะฮะ อืม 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 เหมือนไอ้ครับนี่มันเหมือนมันประชดไงไม่รู้อะ อืม โหคนในบ้านนะโอ้โหทำอะไรไม่ไม่เก่งเด็กอยู่เลย โอ้ย หงิดเว้ยหงุดหงิดเว้ย หงุดหงิดเว้ย หงุดหงิดเว้ยอยากฆ่าคนอยากต่อยคนสักหมัด หันไปต่อยคนข้างหลังได้ไหมเนี่ย เอ้ย หงุดหงิดเว้ย ชนแม่งหมดเลยสัตว์ ชนแม่ง กวาดฟุตบอล โอ้ยหงุดหงิดโอ้ยอย่าต่อยคนอย่าต่อยคนครับต่อยคน คนอย่าฆ่าคนตาย อย่าฆ่าคนตายเว้ย โอ้ยอย่าฆ่าคนตาย โอ้ย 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 ทำอะไรไม่ไม่เกรงใจกันเลย ทีกูแทรกทีวีมึงมึงด่านะด่ามึง ทีมึงแทรกกูตอนกูดูการ์ตูนนี้แม่ง กูไม่ว่าเหี้ยเลยสักคำ ตำรวจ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  ไล่ใคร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  ไล่ผมครับ อืม อือ จะเอาตูดเละเหมือน เหมือนเลาะเหมือนเหมือนพาร์ทที่แล้วไหมฮะ ศาสตร์ มาเดี๋ยวเราจะเอาต่อเลยครับ ไปกันต่อเลยสปีดเพเดลี่ ที่กูดูการ์ตูนแม่งสัตว์แทรกได้แทรกดีดีมึงดูละครกูแทรกดิฟมึงแม่งไม่ได้ ดึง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 ไปต่อละ อืมโอ้มึงสิ กำลังจะฆ่าตัวอยู่เลย โอ้ยเหี้ย ไปตายซะ เอาละ ต่อเราลงไปจุดๆตรงนั้นเลยครับ โอ้ย
Confirming suspect was last seen southbound. Uh, I have a
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มาละไม่ทันละเฮ้ย
over to Tax
อืม อะไร เหวอ ข้างหน้าหนึ่งคันเว้ย สัตว์ มันเข้าทันไหม ทันสิวะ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  ทันสิวะทัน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  เป๊ะ เรียบร้อยครับผม มาข้อความจากแองจี้นะครับ ฉันเหนื่อยแล้วนะที่จะดูนายนะ
You want Kempton? Come get it.
เป็นเวลานะที่เราจะ
The city.
ทำอะไร
Then I'll take you on to the canyon.
ยู นายกับฉันได้หรือเปล่า มาสิมาเอาเลย แต่นายเอ้ย นายต้อง จัดการฉันก่อน ในเมือง and then I will take you on the canyon และฉันจะพานายไปที่ภูเขา คนเขาละคนเขาจะแข่งกับไอ้นี่มาอะไรวะเนี่ย เซ็งเลย แม่งมีแต่คนแซงนี้ ไปเลย แข่งกับบอสสักทีไอ้นี่มันโอ้ โย ไปเลย
Coming back. It's all about us.
Patrol Northwest, be advised. Uh, reckless driver has just come into nine one one, still on the line. Uh, suspect was last seen southbound, requesting all available units to assist.
โอ้สัตว์เลย
Suspect is driving a black Camaro.
โอ้หมายหัวกูอีกแล้ว
Yeah, I think the cops like your muscle car.
น่ารำคาญจริงๆเลยเว้ ย
I'm nearby that location. I'll check that car for you.
น่ารำคาญเว้ย ตรงนี้โอ้ย แม่งรถความทางนั้นอ่ะ โอเค ตอนนี้ผมได้ข้อคิดใหม่ครับ นี่ทางรีสอร์ทให้รู้ว่าถ้าคุณสนอนอยู่อยากกด speed breaker กระทันหันครับ เอ้ยไม่เด็กอยากกด speed breaker และเลี้ยวกระทันหันครับเพราะไม่งั้นคุณจะเป็นสภาพแบบเมื่อกี้ครับผมรถคว่ำ หน้าหงายครับ คือ เดี๋ยวทำเป็น part เออเออหรือเป็น part เก้าเลยนะฮะ อ๋อ เดี๋ยวเราจะไป อัพอะไรต่อมีอะไรกันนะฮะอัพพวกเครื่องยนต์อะไรพวกนี้นะฮะ คือถ้าเกิดคุณยังไม่ชัวร์นะว่าไม่สิถ้าเกิดคุณยังไม่ถึงรถชั้นสองนะคุณอย่าเพิ่งไปแต่งรถคลาสที่หนึ่งนะฮะเพราะว่า อ่าถ้าเกิดคุณไม่เอาไปแต่งรถคลาสที่หนึ่งครับแล้วเดี๋ยวคุณก็ต้องไปไปเปลี่ยนเป็นคลาสที่สองฮะมันเปลืองเงินนะครับ เดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณดำเนินไปแต่งรถคลาสสองกับคลาสสามดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวก็มีใครท้าโดนอีกแล้วใช่ไหม
Oh man, have they crossed yet? That's just embarrassing.
โอเคมาเดี๋ยวเราจะกลับ safe house กันนะครับ แล้วก็ไป custom แล้วก็ performance มา เดี๋ยวเดี๋ยวไปติด engine ให้ไอ้นี่กันนะครับ transmission ด้วย คือในตอนนี้กูนี่แม่งผ่านตังกูไปหมดเลยนะเนี่ย มีเท่าไหร่บ้างตอนนี้กู โอ้พ่อมึงสิ ไอ้สัส มามามางั้นเดี๋ยว โอเค งั้นเดี๋ยวขอไปแข่ง drift อีกด่านหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินเอาเงิน อะไรเอ้ยเราเอาเงินเอาเงินเอาเงิน มา เดี๋ยวผมบอกหลักการ drift ให้นะครับ drift นะครับไม่ใช่ drift อ่ะ การ drift ง่ายครับคือคุณต้องใส่ในตาทางอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอถึงทางโค้งครับ ก็ให้โค้งครับอย่างนี้ครับปล่อย ให้คุณปล่อยคันเร่งครับแล้วก็ แล้วก็ให้คุณใส่อันนี้อันนี้ไปบ้างนะฮะอ่าโอเค นี่ครับปล่อยไปครับแล้วก็กดกดไปปล่อยนะฮะระวังด้วยอ่ะ ถ้าเกิดคน hit the wall ครับ drift จะ end ครับผมหรือก็คือห้ามชนขอบนั่นเองนะครับ เป็นอย่างนี้ครับผมอ่าแล้วก็เมื่อกี้นะฮะ มีอ่ามีการนี่นะฮะมีการตกเขาครับแต่เดี๋ยวถ้าเกิดเราตกเขาแล้วจะเป็นไงเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูในตอนแข่งกับบอสนะครับผม โอ้ยพ่อมึงสิ โอ้ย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  อืม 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 ถ้าเกิดไปแข่งพวกทางตรงอ่ะผมอ่ะโอเคแต่ถ้าเกิดเป็นเกมแบบผมมากากยอมรับครับ อืม <laughs> ยึดคืน โดนหน้ามึง พ่อมึงสิ อีกแก้วเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวจะเป็น พาสสิบก็ได้อะ เดี๋ยวพาสสิบแข่งกับบล็อกก็ได้อะ เชี่ยมนี้มันระยำมากๆ ว่าแล้วว่ามันต้องมีไอ้ด่านเนี้ยเยอะ ดูรถแซวมันดีครับ เร็วไหมไหนวะ แต่พอผมไปดูไอการปรับแต่งของมันนะครับมันติดแค่ในตาอย่างเดียวครับผม ติดแค่ในตาอย่างเดียว แล้วทีนี้ ถ้าเกิดมันเอาอัตราเร่งความเร็วก็การควบคุมมาเทียบกับรถผมแล้วรถผมดีกว่ามันทุกอย่างแต่ทำไม มันเร็วกว่าผม ประชดเลยมึงฮะ นี่ รีบเปลี่ยนสไตล์เหรอ แวบ ตูม Need for Speed นะครับเป็นเกมที่คนไทยก็ไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่หรือเปล่าวะ แต่ก็อาจจะมีบางส่วนที่รู้จักนะฮะ <coughs> วันนี้อยากหาภาค The Run ไม่ก็ภาค Shift ภาค Shift มาเล่นนะครับ ตอนนั้นก็ลองเล่น Hot Pursuit แล้วแม่งภาพโคตรกากเลย จริงๆจริงๆกากกว่านี่ Underground สอง
Patrol East, be advised. A code six party was just reported northbound. Units in the area to head up. Suspect is driving a black Camaro.
ไอ้แซวนำหน้ากูแล้วทำไมมึงต้องมาเล็งกูตลอดเลยฮะ เอาเลย Alright อืม It's all about me. เดี๋ยวได้ดีแม่ง อันนี้ไม่พอแล้วชิบหายเลยนะ มา โอเค เดี๋ยวต่อแป๊บนึง เอ่อ เดี๋ยวขอแป๊บนึงฮะ อืม อืม ไหนมาน่ะเมื่อไหร่มันจะมาวะ อ๋อ กูมาแล้วโว้ย แม่งโคตรร้อนเลยบอส บอสคนนี้โคตรร้อนเลย สุดๆอ่ะ
You should have stayed away.
ถ้าหน้า
Whatever anyone thought of
ถ้าหน้ามันไม่เป็นงี้ นะ
there's not gonna be any doubt.
ผมคงชอบทีมมันไม่นานแล้วล่ะ